โอ้ได้ไปสัมภาษณ์แล้วมีเรื่องที่คุณรัก นรกมีประชากรเยอะเกินเราจะทำให้นรกเขาจะได้มีแต่ผู้ชั่วร้ายเขาก็ Has been Hotel เป็นโรงแรมที่สามารถบันทึกแล้วเราสามารถ จะทำให้พวกเราดีกันได้ เรื่องก่อนการล้างก็ช่างมัน ปล่อยมันไป นี่เป็นบทเพลงที่ฉันแต่งขึ้นมาเพื่อ เอาละ มันไม่ได้เหมาะสมกับอะไรเลยฉันไม่ชอบมันด้วยซ้ำเลย ไปลงกระทะทองแดงเถอะฉันว่าไม่ค่อยดีมาก ไปไกลๆให้ ไปไกลๆหน้าฉันเลย ไปไกลๆสวรรค์ก็มีกระทะทองนรกก็มีกระทะทองแดง ขาวดำเป็นอาวุธ ตายซะด้วยความดำ ถึงแม้ว่านายจะเป็นนางเอง แต่ฉันก็คิดว่านายก็ไม่ค่อยดีมาก แต่โรงแรม Hazbin Hotel มันก็ไม่ค่อยมี ถึงแม้ไม่ค่อยมีคนแต่ไม่อาจจะทำให้คนขึ้นสวรรค์ได้เพราะคนเปลี่ยนแปลงไป เยอะที่สุด ออกไปจากพื้นที่ของพวกเราถ้าไม่อยากเจ็บตัวการกวาดล้างมัน จะถึงเร็วๆนี้อีกหนึ่งเดือนก็คงได้เจอกันถ้าเธอยังไม่รอฉันถ้าเธอรอฉันแล้ว เธอก็จะเจอภัยพิบัติและฉันจะไปบุกโรงแรม Hazbin Hotel เป็นโรงแรมแรกเลยถึงแม้ว่า มันจะทำให้อย่างนั้น พวกเราเป็นคู่ดี ถึงแม้ว่าไปลงกาท่าทองแดง ไปลงกาท่าทองแดงซะถึงแม้ว่าอย่างนี้มันจะมีความเมตตาช่วย นี่ก็ นี่ฉันจะ วันกดละ มันจะได้ ไวๆเดี๋ยวกวาดละเดี๋ยววันกวาดละก็ต้องปีที่แล้ว กดมามีตังค์ดี ไล่มันไปเลย ไล่มันไปเลย ลงออกไปซะ เดี๋ยวก่อน บายบาย